ไอร้องเพลงให้ฟังหน่อย
จุกขา น้องจุกขา น้องจุก น้องจุก bye bye ย่าก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บก่อนค่ะ จุ๊บจุ๊บก่อน ส่งจุ๊บหน่อย เร็วๆ น้องจุก จุ๊บจุ๊บก่อน bye bye ก่อน หนูทำอะไรคะ ฮะ โอ้ ไม่สนใจ โรงงานนรกค่ะ <laughs> มุมใครมุมมัน เพียบค่ะ อันนี้เถ้าแก่ใหญ่นะคะ สวยๆนะคะ สวยมากเลย คีโมค่ะ อันนี้สไปเดอร์ขาว คีโม อันนี้คือ ดอกข้าวพรรษา บะเดโง เพียบเลย เพียบเลย ดอกไม้นะคะ แบงค์ถ่ายมาทางนี้หน่อยแบงค์ แบงค์ ถ่ายให้เห็นป้าหมีหน่อย เออ โรงงานนรกค่ะ รีบมาก ต่างคนต่างหน้าที่นะคะ ไม่ได้ลง ไม่ลงหลายวันละ หน้าที่ใครหน้าที่มันนะคะ
ไอไปใช่ไหม นี่น้องดูน้องดูน้องเปียกทำไมน้องเปียก นอนอะไร
มุมใครมุมมันค่ะ อันนี้มุมนู้น แบงค์ชะเง้อทางนี้ อันนี้มุมนู้นค่ะ คุณหนูทำอะไรคะคุณหนู คุณหนูทำอะไรคะจุก จุกทำอะไรคะ ดูตูนเหรอคะ เออคุณหนูดู ฮะ ดูอะไรนะ ดูรถไฟ หนูดูมวยปั้มเหรอ มวยปั้มมันทำอะไรกัน ไม่สนใจเลย <laughs> แบงค์หนูไม่สนใจเลย มุมใครมุมมันนะคะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันค่ะ ยุ่งวุ่นวายนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ รัศมีฟรีสไตล์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูดอกไม้สวยๆ สวยงาม คีโมส้ม สวยมากเลย คีโมเหลือง ส้มกับเหลืองมันก็ไม่ต่างกันนะ ในกล้องอ่ะเหมือนไม่ต่างกัน อันนี้สีเหลือง หอมมะลิ สวยมากเลย นี่ก็ในบ้าน ดอกไม้เพียบ เตรียมไปขายวันเสาร์ พรุ่งนี้เพียบ เพียบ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  โอ้โน วุ่นวาย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อ่ะปิดคลิปให้ย่าก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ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 โอ้ยเก่งจังเลย